เร็วหันหลัง เอาสโคปเปล่า โอ้โห อ้าวตัวตัว เฮ้ยผมยังไม่เอาครับ วางกระทะเปล่าวาง วาง
ว่า
เอากระทะพวกกระทะเอากระทะ
กระทะไม่มีดิต่อยได้ไหม
ตบตบตบผมใช้หมัดใช้หมัดเหมือนกันใช้หมัดเหมือนกันเพราะกระทะไม่มี วางแค่ปืนเนี่ย วางอ้าวนี่ผม หมัดนะครับ
ไม่ใช่พวกมายิงนะไม่เอานะ
<laughs> เบิ้งมาต่อย ขอของผมเอากระทะนะครับมีกระทะไหม กระทะกระทะโอเค
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เลือดผมไม่เต็มเลย
เลือดไม่ ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมทิ้งปืนบังทิ้งปืนเลยทิ้งปืนเลย อ่า นี่เหลือกระทะไว้อันนะบังนี่ทิ้งของหมดอืม
พัก
บังเขาอยู่หลังหิน
มียาน้ำอ่ะ
<laughs>
ภาษา
เลือดแต่เลือดผมไม่เต็มอ่ะ เอายิงเฉยเลยอ่ะ
จัด
<laughs>
เฮ้ยทำไมทำไมเพื่อนทำเงี้ย ฮะ
แย่แย่เลยแบบนี้
โอ้โห เสียหมดเลยอ่ะ แล้วมาท้าเขา
บังหาปืนหาปืนศพฉันอะ
โอ้โหแล้วมาท้าเขาเต็มที่เลย กูนึกว่าจะแน่
บังเห็นนะเห็นนะเห็นนะซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย บังปืนปืนปืน เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย บังหลบหลังต้นไม้ต้นหน้าเนี่ย
เดี๋ยวนะ
นอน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  บังเข้าวงเข้าวงเข้าวง ที่หนึ่งอะครับที่หนึ่งอะครับ